สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ครูบ้านนอกพาทัวร์ครับ มื้อนี้ครูบ้านนอกก็สิพาพี่น้องมาค้ำบักพริก หลังจากที่ฝนตกมาได้ 2-3 มื้อพี่น้อง บักพริกเฮาก็ล้ม เป้ลงใส่กับขี้ดินเลยนี่ เฮาก็สิมาค้ำมันเนาะ อุปกรณ์ในการค้ำเฮาก็สิมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่แม่เราก็ตัดมาเป็นแบบนี้เนาะ ในลักษณะนี้ บ่ได้พิถีพิถันเด้พี่น้อง ตัดมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ปอฟางมัด ครูกรแล้วก็ย้ายไม้ไว้ท่าแม่ นี่ต้นมันสิเนิงลงมาจั่งซี้พี่น้องนี่ เนิงลงมาลงจากคูมันเนาะพี่น้อง พริกต้นงามๆ อันนี้มันก็สิคลานไปกับดิน เฮาก็สิให้มันสั้นขึ้น เฮาก็มาค้ำมันไว้ ฝนมันตกมา 2-3 มื้อ ก็เข้าสวนบ่ได้เนาะ เฮาก็บ่ทันได้มาเฮ็ดบัดนี้ มื้อนี้ฝนบ่ตก บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าอยู่พี่น้อง นี่รอบๆ สวน น้ำก็เริ่มเต็มสาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ลาวมัดเนาะพี่น้อง แม่ลาวมัดอยู่นี่ นี่
ทักลงเลยแล้วนาง
นี่ครับ ครูกรมันก็จะเสียบไม้ไว้จั่งซี้ แม่ลาวก็จะมัดเนาะพี่น้อง ไล่มัดไปนำก้นกัน
มัดไปเรื่อย
ๆ ส่ำนี้พี่น้อง ฝนตกลงมาอีกรอบหลัง มันก็จะบ่ได้ล้มได้เป้ไปกับดินเนาะ นี่พี่น้อง บักพริกประมาณ เฮาลงปลูกเท่าใดก็แม่ จักเดือนแล้วนี่ สิงหา กันยา เดือนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าเนาะ เดือนกว่าๆ ล่ะ
แม่นบ่
นี่พี่น้อง ต้นบักพริกงามคัก บางต้นก็มีดอกอะเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ ต้นไหนมันมีดอกมีหน่วย นี่ นี่พี่น้อง นี่ต้นนี้ก็มีดอกแล้ว นี่เพิ่นให้ดอก นี่มีหน่วยพร้อมพี่น้อง หน่วยก็ใหญ่ก็งาม
แม่ว่าเท่าไหร่นะ กลางเดือนตุลา
ประมาณกลางเดือนตุลาแม่ว่าน่าจะได้เก็บเนาะพี่น้อง ชุดแรกน่าสิได้เตาะ สวนกะเลเนาะพี่น้อง ว่าก็ตกเบิดมื้อเอาโลด ว่าสิมาค้ำก็บ่ได้ค้ำ ไม้เฮาก็สิเบิดแล้วพี่น้องนี่ ก็คือสิบ่แล้วดอกมื้อนี้ ก็สิเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าคู เดี๋ยวแม่ลาวสิมาเฮ็ดเนาะ อันนี้ครูบ้านนอกก็บ่ได้ไปโรงเรียน เป็นวันหยุดก็มาเฮ็ดซอยแม่ พู้นฝั่งทางพู้นแม่ลาวก็ค้ำมาล่ะ ทั้งป่ากล้วยทั้งพู้นเนาะพี่น้อง ฮ้อนบ่ครูก่อน
บ่ฮ้อนเลยค่ะมื้อนี้บ่มีแดด
บ่มีแดดมันว่าบ่ค่อยฮ้อนเนาะ มึงสิล่ะพี่น้องเนื้อบักพริก นี่ตำบักพริกใหม่นี่มันแซ่บคักเด้พี่น้องนี่สะอ่อนนี่ เนื้อบักพริกเฮา นี่ มื้อนี้เฮ็ดสามคน น้องบ่ได้มา อีกสวนหนึ่งนะของน้าสาวเพิ่นก็ค้ำอยู่พู้นพี่น้อง สวนเพิ่นเฮ็ดอยู่สามคนคือกันทั้งพู้น พริกเพิ่นก็งามคัก
สวนคุณแม่อสม
สวน คุณแม่อสม เพิ่นเฮ็ดอยู่กับ สามีเพิ่น กับน้าสาวอีกผู้หนึ่ง น้าสาวฮานอยพี่น้อง มื้อนี้น้าสาวฮานอยเพิ่นออกมาค้ำบักพริกซอย คุณแม่อสม นี่บรรยากาศเนาะ เฮาก็ พาพี่น้องมาชมสวนพริกมื้อนี้ ไม่เบิดแล้วบอกครูก่อน เบิดแล้วมัดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย อย่างพี่น้องมันเละเนาะ มัดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
สภาพ
นี่นะตัวนี้ นี่พี่น้อง แต่พริกเฮา คือก่อนไปก็สิมัดเนาะพี่น้องก็เฮาก็ใส่ปอฟางอะไรมัดธรรมดา มัดรวมๆบ่แม่นมัดแน่นเนาะพี่น้องมัดรวมๆไว้ ถ้าต้นบักพริกเฮามันล้มมันเหนิงไปมันก็นี่ พี่น้อง
ดินติดใบ
ดินก็สิติดใบมันมึงเด้อล่ะบ่สดใสเนาะพี่น้องเฮาก็ยกขึ้นเดี๋ยวฝนตกอีกสุดนึงก็ล้างดินถ้าฝนบ่ตกเฮาก็รดน้ำเนาะพี่น้อง รดน้ำก็ใส่สปริงเกอร์นี่สปริงเกอร์เฮาก็ติดตั้งไว้เบิดแล้ว นี่ เดี๋ยวครูบ้านนอกก็จะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ไอ้ในสวนพริก ตัวใดที่มันตายมันหยังเฮาก็ตัวเฮาก็สิมีหม่องสามเนาะพี่น้องลบไปสามไว้ เฮาก็สิใส่ สามนี่แบบนี้พี่น้องเฮาบ่ไว้ นี่ ต้นนี้ก็สิเป็นต้นบ่อเนาะพี่น้องเฮาบ่ไว้ในทั้งกลางคูมัน เฮาก็สิลกต้นที่เฮาบ่ไว้นี่แหละไปสาม แทนต้นที่มันตายเนาะพี่น้อง พี่น้อง นั่นเด้เขาขุดไปนะ
นี่ต้นนี้
นี่
มีอยู่บ่หม่องหั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูบ้านนอก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ก่อนบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า